มนุษย์ทั้งโลกทะเลาะกันเพราะกามเป็นเหตุ หลายคนไม่เข้าใจคำว่ากาม พอได้ยินคำว่ากาม ก็คิดไปว่าเป็นเรื่องเพศใดๆไปซะ ยิ่งได้ยินคำว่าความกำหนัดบ้าง ราคะบ้าง ก็ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วคำว่ากามนั้นจริงๆเป็นอย่างไร พระศาสดานิยามความหมายคำว่ากามไว้ค่อนข้างกว้าง และได้ตรัสถึงเรื่องสองเรื่องคือ กาม และกามคุณ กามคุณเป็นอย่างไร รูปที่น่ารักใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ เสียงที่น่ารักใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ห้าช่องทางที่ถูกสัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ห้าช่องทางนั้นแหละ ที่พระศาสดาเรียกว่ากามคุณ จะแปลว่าเป็นคุณประโยชน์ของกาม ก็คงไม่ค่อยถูกนัก มันคือรสอร่อยของกาม น่าจะเป็นแบบนั้น เป็นห้าช่องทางอันเป็นที่น่ารักใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ ส่วนกามจริงๆนั้นคือ ความกำหนัดไปตามอำนาจความติตรึก คำว่ากำหนัด นั้นแปลว่า ความพอใจที่ระดับความแรงนั้นมันมากหน่อย คำว่าตริตรึก แปลว่าความคิด ดังนั้น คำว่ากามจึงหมายถึง ความพอใจในอำนาจของความคิด เมื่อเรามีสัมผัสกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก เวลาเรานึกถึงเรื่องใดแล้ว เราเกิดความพอใจ ตรงนั้นแหละ เรียกว่ากาม ภาษายากๆที่เพื่อนๆอาจเคยได้ยินก็คือ สังกัปปราคะ พระศาสดาตรัสว่า กามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึก นั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลก หาใช่กามไม่ รูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม ไม่ใช่กาม อันนั้นคือกามคุณ และเหตุที่ทำให้คนทะเลาะกันนี้ ก็เพราะกามเป็นเหตุ เป็นปัจจัย เพราะทำให้เกิดความอิจฉาและมัจฉริยะ ความอิจฉาก็คือความอิจฉา และมัจฉริยะก็คือความตระหนี่หรือความหวงนั่นเอง เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็ไม่มีมุทิตาจิตหรือจิตพลอยยินดี แต่กลับไปอิจฉา เมื่ออิจฉาแล้วก็เกิดการทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก การทำร้ายกันด้วยก้อนหิน ก้อนดิน ก้อนไม้ ด้วยฝ่ามือ ด้วยศาสตราวุธ คำว่าหอกปากที่พระพุทธเจ้าสอนนี้ไม่ใช่หอกชนิดหนึ่งนะ เป็นการทิ่มแทงกันด้วยปาก ด้วยคำพูด เมื่ออยากได้ทรัพย์สมบัติ หรืออำนาจใด เมื่อฉันต้องมีอำนาจมากกว่าเธอ อำนาจก็เป็นกาม ยศก็เป็นกาม แม้แต่การทานอาหารอร่อย นี่ก็เป็นกาม และคนเราทะเลาะกัน ก็เพราะกามเป็นเหตุ เมื่อกามเกิดจากความพอใจแล้ว อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนของกาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกขุทั้งหลาย การละฉันทะราคะในกามทั้งหลาย เป็นการถ่ายถอนของกาม เป็นอุบายเครื่องออกไปพ้น ฉันทะ คือความพอใจ ราคะ คือความต้องการหรือความพอใจที่แรงขึ้น บุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะ คือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น คนมีปัญญาจะถอนความพอใจ เรียกว่าถอนตัวออกจากกามได้ และยังต้องถอนความไม่พอใจด้วย ทั้งความพอใจ ไม่พอใจ ยินดี ไม่ยินดี ความอิจฉาและความตระหนี่ ซึ่งเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รักนั่นเองเป็นเหตุ เมื่อไม่มีสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ความอิจฉาและความตระหนี่ก็ไม่มี เมื่อเราพอใจสิ่งใด ก็ให้พยายามวางความรัก ความพอใจนั้น พยายามฝึกวางอุเบกขา วางใจเป็นกลางๆเข้าไว้ เพราะความริษยาและความตระหนี่ หรือสิ่งอันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รักนี้เอง คือเหตุของการเบียดเบียนกันและกันในโลก